สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกับอาจารย์สังคมฮอหรินทร์ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
หนูก็มีความตื่นเต้นทุกเทปนะคะ ที่ได้ออกกับอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงในวงการมานานนะคะ ประสบการณ์อาจารย์เยอะจริงๆ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหามากมายแป๊บเดียวท่านผู้ชมค่ะอาจารย์เปิดสอนมากับทางสมาคมเราสามปีแล้วเหรออาจารย์คะ
ปีนี้ปีที่สามแล้วครับอาจารย์
ทำไมเร็วอย่างนี้
ซึ่งมันไวมากๆเลย
เร็วมากค่ะ
และรุ่นที่เราจะสอนนี้รุ่นที่ห้าแล้วนะครับ
ค่ะ รุ่นที่ห้าท่านผู้ชมค่ะ
รุ่นเลขดีต้อนรับปีใหม่ปีต่อไป
เลขสวยเลขมงคล นี่ นี่ท่านผู้ชมค่ะไม่มาไม่ได้นะคะ รุ่นที่ห้าเลขสวยมาก
ครับ
อาจารย์ขาสำหรับวันนี้ อาจารย์จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการสอนหินรูนแบบเวิร์กช็อปใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ เออเวิร์กช็อปเนี่ย
อืม
จะต้องรวดเร็วทันใจ
ค่ะ
ยืดเยื้อไม่ได้
ค่ะ
คนที่ไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการทำเวิร์กช็อปการทำหินรูนคนละชุด
ค่ะ อืม ทำนี่คือเราประดิษฐ์ handmade เลยนะ
เอ่อสมาคมของเราบางขุนนนท์เราจะมีหินให้
โอ้โห อาจารย์คะ
แล้วเราก็นะครับ เราก็จะลงเอาปากกาเขียนในหินเป็นสัญลักษณ์หินรูนเรียกว่ารูนเนรมิต
เขียน ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
เขียนทีละเขียนทีละเม็ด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 ออกมาจนครบ
ค่ะ
ยี่สิบห้า เม็ด
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยจะเป็นการเวิร์กช็อปซึ่งสนุกสนานอย่างมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ละเม็ดที่เราเขียนด้วยฝีมือเราเอง ทุกคนจะมีหินรูนประจำตัวเอง
ค่ะ เนี่ยหนูว่าชอบจังเลยอาจารย์ขา
ใช่ และแต่ละเม็ดเนี่ยจะฟังคำบรรยายแปลว่าอะไรทายอย่างไรมีเคล็ดอะไรบ้าง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
โดยเฉพาะหินรูนที่เราจะเรียนรุ่นห้านี้นะครับ
ค่ะ
ก็หลายคนอยากจะมีวิชาเก่งเช่นทำยังไงจะทายสุขภาพได้
โอ้
ก็สามารถที่จะหยิบหินรูนเนี่ยพูดแค่สุขภาพให้ลูกค้าเราก็ได้นะครับเพราะหินรูนเนี่ยเอาไปประกอบดูศาสตร์อื่นๆได้ทุกชนิด
นั่นไง ค่ะ
หลายคนเล็งเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
มันก็จะบอกเรื่องสุขภาพได้
อืม
ขณะเดียวกันจะเล็งเกี่ยวกับเรื่องของการแก้กรรมสะเดาะเคราะห์
อ๋อ
ผีปีศาจวิญญาณ
อา อันเนี้ยปฏิเสธไม่ได้ มันคือความเชื่อ
ใช่เอ๊ะ ลูกเราทำไมเหม่อแบบนี้เจอผีตัวไหนโดนของไสยศาสตร์อะไรแบบนั้นก็ตกใจถึงเวลานั้นก็ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ต้องอยากดูหมอแล้ว
เนาะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ โอ้ ค่ะ
ว่าศาสตร์เร้นลับพวกนี้หินรูนมันหยิบขึ้นมามันจะบอกได้ว่าผีตัวไหนแบบไหน
อืม ๆ โอ้โฮ
แก้อย่างไร
ท่านผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่อันเนี้ยเรามาลองพิสูจน์ไปด้วยกันโดยการที่ท่านผู้ชมมาเรียนนะคะมาศึกษาและเอาไปใช้พิสูจน์โดยการใช้งานจริงเท่านั้นนะโอ
ใช่ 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 ต้องต้อง
้
ต้องเรียนกับคุณครูที่มีประสบการณ์
นี่
ในการทำนายหินรูนนะครับยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ปีพอดีเลยที่ทายเกี่ยวกับหินรูนนี้มานะครับแล้วเราก็มีคู่มือให้ด้วย
อืม ค่ะนะ ไอ้ท่านผู้ชมหนูขอกระซิบค่ะหนูขอกระซิบว่าเวิร์กช็อปเนี่ยอาจารย์บอกว่าเอาไปเลยแถมอุปกรณ์ท่านผู้ชมคะ
ใช่ ทำเสร็จแล้วทุกคนได้หินรูนคนละยี่สิบห้าเม็ด
ได้
เอากลับบ้านไปเลย
ใช่อันนี้เป็นคนละหนึ่งชุดประจำตัวท่านผู้ชมมีชุดเดียวในโลกเลยสำหรับท่านนะคะ
คนละหนึ่งชุดนะครับ ใช่ ในโลกเลยของเราเอง เพราะเป็นฝีมือของเราเอง
ใช่ใช่ อันนี้เป็นความภูมิใจแต่ละเม็ดแต่ละขั้นแต่ละตอนมันมีกรรมวิธีในการผลิตนะในห้องเรียนนะคะ
ครับ แน่นอนเราผลิตของเราเอง
ใช่เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมมาเรียนรู้เคล็ดลับละกัน
ใช่แล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนอกจากเราจะ ไม่ถ่ายเฉพาะเรื่องสุขภาพเรื่องผีวิญญาณสะเดาะเคราะห์แก้กรรมแล้วเนี่ย
ค่ะอืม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  ค่ะ
เราก็สามารถใช้หินรูนทายเดี่ยวๆได้ทุกเรื่องอย่างไม่น่าเชื่อ
ค่ะ นี่ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้จริงๆท่านผู้ชมค่ะอุปกรณ์การแพทย์ทุกชนิดอยู่ภายใต้การใช้งานจริงของผู้มีประสบการณ์
ไม่เชื่อลองหยิบดูสิครับ อ่าลองหยิบดู
ไม่เชื่อลองหยิบอ่ะหนูลองดูอาจารย์ขาหนูเอาเม็ดเนี้ยค่ะอะไรเอ่ย
อาจจะมองดูไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวขอ
ท่านผู้ชมค่ะเรามีอุปกรณ์การแพทย์
เอ่อ อันนี้เป็นเป็นรูปนี้
อ่ะเป็นรูปนี้หินอันนี้หนูหยิบมา
อ่ารูปนี้ครับ เอ่อ ภาษาสมัย สองพัน ปีมาแล้วนะครับ อันเนี้ยหินรูนเนี่ยมันเกิดกำเนิดเกิดมาจากทางสแกนดิเนเวียน
ค่ะ อืม
สองพัน กว่าปีนะครับ ก็เทพโอดินหรือพ่อมดโอดิน เขาเป็นเจ้าของที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
เอ่อ โด่งดังอย่างหนึ่งก็พวกไวกิ้ง นำ
อืม
ศาสตร์พวกนี้ไปใช้
ค่ะ
รบที่ไหนชนะหมดนะครับ อันนี้และอันนี้เขาเรียกว่าโอทิล่า
นี่อ๋อ
เป็น เป็นภาษาสมัยเก่าอะ โอทิล่านี่แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ ค่ะ
นะครับ เอ๊ะ รูปนี้เราจะถ่ายยังไงจริงไหม อันนี้หมายความว่านะครับ
ค่ะ
ดูดูแล้วสังเกตดูนะครับสังเกตดูคล้ายๆปลาว่ายขึ้นไป
ค่ะค่ะอันนี้ดูจากภาพ อ๋อ
จะคล้ายๆปลาว่ายขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วขึ้นสูงก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหมือนกัน แล้วก็อันนี้แปลว่าความอุดมสมบูรณ์
ค่ะอุ๊ยตายแล้วดูจากสรีระค่ะ
ปลาคล้ายๆปลาสังเกตไหมฮะ อุดมสมบูรณ์แล้วก็ขึ้นไม่มีตก
<laughs> นี่
อ่า นะครับ อุดมสมบูรณ์แล้วก็ขึ้นไม่มีตก แล้วก็เป็นลักษณะการเปิดตัว
ค่ะ
การทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองเสมอ แล้วก็คิดอะไรใหม่ๆสำหรับตัวเองตลอดเวลา
อื ม ค่ะ
เนี่ย อันนี้มันจะทายได้เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้
ค่ะค่ะ
นะครับอ่า ลองอีกสักอันหนึ่งสิครับ
เออ อ่ะอีกสักอันเอาใกล้ๆตัวอาจารย์ขา
เอ่อ อันนี้ คล้ายๆตัว อาร์ เนาะ อาจารย์ถือ
อาจารย์อ๋อตัว
อ่ะ
อาค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวอา
เอาเวลาเป็นรูปเนี้ย
นะคะ
อันนี้เขาอ่านว่าไรโด ไรโดสมัยโบราณเนี่ย
ไรโด
ไรโด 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 โร โร โรด เหมือนโรดถนน มันจะแปลงภาษามันจะปรับมาเรื่อยๆ
อ๋อ
อันนี้แปลว่าการขับขี่ไป การเคลื่อนไปข้างหน้า
อื
การไต่ขึ้นไป
ม อืม
นะครับ ไรโดก็แปลว่าเหมือนถนนน่ะเรามีเส้นเป็นคนมีเส้นทางตัวเอง
การเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย อ๋อ
แล้วดูนะครับ อาจารย์ อันนี้ก็คือถนน
ค่ะ
เอ่อ ถนนเส้นตรง
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปทางตรงถึงจุดหมายรวดเร็ว เราก็มีวิธีของเรา
ค่ะ
หรือเรานะครับ แวะนั่นแวะนี่
อ๋อ
นะฮะอันนี้คืออันนี้คือแวะ
ค่ะค่ะ
ถนนคือไม่ต้องรีบถึงจุดหมายปลายทางแต่หาประโยชน์ระหว่างทางได้
เออ
มีทั้งรีบกับไม่รีบมีโปรแกรมของเราอยู่ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นทางตรงหรือนะครับทางลัดทางซิกแซกเราถึงจุดหมายปลายทางหมด
อืม ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่สำเร็จ
ค่ะ อ
จะช้าหรือเร็วอืยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับอันนี้เราจะบอกวิธี
ม ค่ะ
คือมันมันไม่มีภาพ
ใช
มันจะมีวิธีทำยังไงถึงจะถ่ายได้แบบนั้น
่ มีมิติในการสื่อสารได้อะท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาเรียนมารู้มาจับขั้นตอนเทคนิคกลเม็ดเคล็ดลับหนูบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนที่นี่ที่เดียวนะคะกับอาจารย์สังคม
ใช่มีวิธีการสื่อสาร นะครับ ใช่ วันเดียวเองครับ
วันเดียวจบท่านผู้ชมเวิร์กช็อปวันเดียวจบ
วันเดียวเท่านั้นเอง มีทุกอย่างให้
มีทุกอย่างให้อาจารย์ขาหนูไม่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่ามันถูกแสนถูกอะมูลค่า
คือไม่น่าเชื่อเลยว่าราคามันจะขนาดนี้ก็คือถูกจริงๆสองพัน
อาจารย์ ถูกสุดๆ
บาท
สองพัน บาทคุณได้หินที่มี
รวมทุกอย่าง
ชุดเดียวในโลกสำหรับท่านผู้ชมผู้เป็นเจ้าของนะคะแล้วก็ยังจะได้คู่มือนี้เลยค่ะของอาจารย์สังคมนะคะผู้ที่มากประสบการณ์ในเรื่องของการเขียนตำราท่านผู้ชมขาหาที่ไหนไม่ได้มีอีกนะคะหนึ่งชุด
อันนี้ด้วย แล้ว วันเดียวได้ใบอะไรมาบ้างหรือเปล่าครับอาจารย์
ได้ประกาศด้วยท่านผู้ชมค่ะได้ประกาศด้วยนะคะ
เอาไปติดโชว์ว่าเราสำเร็จ
โอ้โห
หินรูนเนรมิต
อาจารย์ทำไมมันจะถูกแสนถูกขนาดนี้ท่านผู้ชมค่ะหนูแนะนำค่ะท่านผู้ชมโปรด
ใช่
inbox เข้ามาในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะเข้ามาในเพจเลยค่ะท่านรีบขอเลขที่บัญชีกับแอดมินเลยนะคะเดี๋ยวท่านจะช้าเดี๋ยวจะเต็มมาหน้างานเนี่ยหนูไม่รับประกันนะคะซึ่งอาจารย์
วันเดียวเสาร์
วันเดียวอ่ะ
เสาร์ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์เดียว
เสาร์ที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามใช่อาจารย์บอกรับปีใหม่ค่ะเอาอันนี้ไปนะคะรุ่นห้าค่ะรับปีใหม่
จะปีใหม่แล้ว รับปีใหม่ วันเดียวเวิร์กช็อป สิบโมงถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์
สิบหก
ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์
ค่ะสิบหกนาฬิกา
รับรองว่ามีความสุขและนะครับมีเขาเรียกอะไรมีกิจกรรมในหนึ่งวันเต็มๆที่มีชีวิตที่มีความหมายเราสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเอง
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
มีความวิเศษในการทำนายเพิ่มขึ้นมาอีกศาสตร์หนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเราต้องมาเรียนแล้ว
ใช่
ครับ
ท่านผู้ชมค่ะยังมีเวลานะคะท่านผู้ชมท่านที่เป็นแล้วก็ดีหรือยังไม่เป็นก็ดีอาจารย์สังคมบอกว่าปูพื้นฐานให้นะคะแล้วก็มาเรียนมารู้นะคะสำหรับผู้ที่มีความรู้หนูแนะนำนะท่านตั้งคำถามจากบ้านมาเลยนะคะท่านจะมาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากอาจารย์สังคมท่านมีเวลาเต็มที่ถามได้เต็มที่เพราะว่ามากด้วยความสามารถถามได้ทุกอย่างตอบได้ทุกเรื่องท่านผู้ชมค่ะ สองพัน บาทจะถูกไปไหน
ครับ
รีบนะคะสิบสองธันวาคมท่านรีบจองก่อนเลยสำรองจองที่นั่งโอนเงินก่อนเลยนะท่านผู้ชมคะ
อาจารย์ บางคนบอกว่าวันนั้นค่อยมาจ่ายเงินแล้วก็มานั่งเรียน
มันจะไม่ทันนะเพราะว่ามันเต็มอ่ะ
ปรากฏว่ามันไม่มีเก้าอี้ให้เขาเนี่ยก็เลยเสียใจแทนเหมือนกัน
ค่ะ คือจริงๆเก้าอี้เราเยอะท่านผู้ชมค่ะเก้าอี้เรามีตึกเรามีรองรับแต่
ใช่
ห้องที่เราจัดสถานที่ไว้ต้อนรับท่านเนี่ย เราต้อนรับเฉพาะท่านที่
เพราะว่าเราต้องดูแลแต่ละคนอย่างใกล้ชิดเราไม่ให้เขานั่งฟังอย่างเดียวก็ต้องปฏิบัติหมดนะครับต้องทำหมดเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ใช่
อาจารย์ครูสอนจะต้องถึง
ต้อง
ถึงตัวเลย
ค่ะใช่ถูกนะคะ
ครับ
เพราะว่าท่านผู้ชมจะต้องนั่งเขียนอักขระ
นั่งเขียน
แต่ละตัวเนี่ย
ใช่
ลักษณ์เขาเรียกสัญลักษณ์แต่ละอันนะคะ
ครับ
อาจารย์ก็จะต้องดูจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าถึงตัวเลย ควบคุมการผลิตทุกเม็ด
ต้องเก่งวันเดียวต้องเก่ง
วันเดียวใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ เขาเรียกว่าใช้เวลาให้คุ้มค่าจริงๆ ท่านผู้ชมค่ะ อยากเรียนรู้กับกูรูผู้มีประสบการณ์ หนูแนะนำว่าโอนสำรองจองที่นั่งนะคะ เพราะช้าหมดอดเรียนนะ ต้องรอถึงปีหน้านะคะ
ครับ ครับผม
รอถึงปีหน้าท่านผู้ชมคะ สนใจสำรองจองที่นั่งได้ หรือโทรสอบถามได้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง บางท่านบอกว่าเล่นโซเชียลไม่เป็น เข้าเพจไม่ได้ แต่ว่าอยากเรียนจังเลย ท่านผู้ชมคะ โทรขอเลขที่บัญชีกับแอดมินได้ค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง ค่ะ อาจารย์สังคมบอกว่าจะมาสอนให้วันเดียวนะคะ ท่านต้องเป็นเลยในวันเดียวค่ะ รับรองนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ความรู้ความสามารถระดับนี้นะ ก่อนจะจากกันไปท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์ อาจารย์ขา
<laughs> ครับ
หลังโควิดมาเนี่ย อาจารย์พินโยค่ะ ท่านมาเปิดสอนคอร์ส คือเหมือนกับทายดวงเมืองดวงคนนะคะ ในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงสำหรับทุกวันพุธค่ะ
อ๋อ
อาจารย์ขา
เยี่ยมเลยครับอันนี้เยี่ยมมาก
ค่ะหลังจากนั้นท่านบอกว่ามาแล้วสอนฟรีต่อไปเลยบ่ายสามโมงถึงบ่ายห้าโมงเย็นค่ะ
ดีครับ
ท่านนำคณาจารย์นะคะ มาร่วมกันสอนโหราศาสตร์ไทยฟรีให้กับท่านสมาชิกทุกๆท่านที่สนใจนะคะ สำหรับท่านที่เป็นสมาชิกมานั่งฟังฟรีได้เลย
อยากให้สมาชิกมา
ใช่
ด้วย
คุ้มสุดคุ้มจริงๆท่านผู้ชมขานะคะ ถ้ามาเรียนนะคะ ถ้าเรียนกับท่านอาจารย์พินโยเนี่ย ท่านสอนอาจารย์แปดร้อยต่อเดือน ท่านสอนแค่แปดร้อยต่อเดือน แล้วท่านผู้ชมขานั่งยาวๆเลย
อาจารย์พินโยระดับชาติระดับอาเซียนแล้ว
อือหือนะคะ นายกสมาคม
ไม่เรียนไม่ได้แล้วครับ
แน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมขาหนูบอกว่ายังมาทันนะคะ ยังมาทันนะ ถ้าท่านมีความรู้นะคะ มานั่งเรียนเลยค่ะ นะ ท่าน ท่านจะได้รับสิ่งที่แบบมันเกินคุ้มอะระดับอาจารย์พินโยนะคะ
ครับผม
หรือสำหรับบางท่านบอกว่ามาเรียนฟรีได้ไหม ยินดีนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ท่านใดที่เป็นสมาชิกเรียนเชิญเลยสำหรับท่านที่ยังไม่เป็นสมาชิก
ใช่
หนูแนะนำว่ามาสมัครสมาชิกกับเรานะคะ รายปีแค่สองร้อยบาทเองค่ะ แล้วท่านก็สามารถนั่งเรียนได้ยาวๆเลย
บางขุนนนท์มาง่ายแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ง่ายมากอาจารย์ขามี เอ็ม อาร์ ที ค่ะมาลงที่บางขุนนนท์ได้เลย
ครับ
หรือท่านผู้ชมขับรถมา แล้วก็มีสถานที่รองรับค่ะ ไปจอดได้ในวัดใหม่ยายแป้นนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากทางวัดค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วอาจารย์กำลังสนุกเลยท่านผู้ชมนะไม่เรียนไม่ได้
ตื่นเต้นที่จะได้พบวันที่ สิบสอง ธันวาที่จะ
หนูก็ตื่นเต้นนะอาจารย์ค่ะ
ทำเวิร์กช็อปหินรูนครับตื่นเต้นมากครับ
หนูก็ตื่นเต้นท่านผู้ชมมันถูกอะไรขนาดนี้แถมท่านผู้ชมยังได้รับเอกสารชุดนี้นะแค่นี้ก็คุ้มนะคะแค่เนี้ยแค่เนี้ยคุ้มมากๆเลยท่านผู้ชมค่ะแถมยังได้ความรู้กลับไปด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สังคมมากๆเลยแล้วหนูก็ยินดีมากๆเลยนะคะในวันนี้ที่ได้มาสัมภาษณ์อาจารย์ผู้ที่มีความรู้ความสามารถท่านผู้ชมค่ะเห็นรูนไม่เรียนไม่ได้หนูบอกเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้หนูและอาจารย์สังคมลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ